ณสถานที่แห่งนี้ นะครับที่ท่านเห็นอยู่ ข้างหลังหรือต่อ ที่เก็บ สังขารหลวงปู่ในรอบ9ปีนับจาก8กันยายน น่าจะครบรอบ9ปีก็คือปีนี้อีกรอบหนึ่ง อันที่ท่านเห็นอยู่ คือสังขารวาระสุดท้ายของหลวงปู่ ซึ่ง ก็ไม่ต่างที่หลวงปู่เคยอบรมพร่ำสอนอยู่เรื่อยๆว่าสังขารไม่มีของเที่ยงแท้แน่นอน นะวาระสุดท้ายของหลวงปู่ก็ได้มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าเป็น ที่พักสุดท้าย นะซึ่งเป็นวัดไพรพัฒนา นะอยู่ในเขตของจังหวัดศรีเกษ นะครับจาก9ปีผ่านไป ร่างหลวงปู่นะที่ไร้วิญญาณแต่ยังคงบารมี นะที่จะต้อง จารึกไว้ในใจของชาวพุทธทั้งหลายที่ได้มากราบ มาพึ่งบารมีนะมาระลึกถึงคุณความดีของหลวงปู่ที่ได้มีเมตตาในช่วงที่ยังบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ หลวงปู่ประกาศศาสนา นะ แทบจะจำพ.ศ. เกิดพ.ศ. ที่มีชีวิตอยู่จนถึงวันละสุดท้าย นะจากตัวผมเองเนี่ยเกิดมาก็ได้ประสบการณ์จากหลวงปู่ มีอยู่ร่วมสมัยกัน20 ปี ร่วม20 ปีที่อยู่กับหลวงปู่ ได้เห็นปฏิปทาได้เห็นการเป็นอยู่ แล้วก็ได้เห็นข้อวัดปฏิบัติหลวงปู่ ก็ ถือว่าเป็นบุญเพราะหลวงปู่ไม่เคยยึด ในสิ่งทั้งหลายที่ จะใหม่หรือเก่าจะอยู่หรือไป หลวงปู่มีสังขารกับชีวิตที่เป็นสมบัติ นะซึ่งเป็นโพธิสัตว์ อีกท่านหนึ่งซึ่ง ยังสืบศาสนาได้ชัดเจนเป็นรูปธรรม แต่ด้วยความไม่เที่ยง ด้วยอายุ การเวลาที่ยาวนาน แทบจะไม่มีผู้ใด ติดตามประวัติของหลวงปู่ได้ชัดเจน ด้วยสติปัฏฐานตรงนี้ จนถึงวันนี้หลวงปู่ นะก็ได้พัก นะเป็นการถาวร นะจาก ที่เห็นอยู่ ในขณะนี้ก็เป็น นะร่างของหลวงปู่ นะที่สงบนิ่ง นะ ฉะนั้นคุณธรรมความดีของลูกศิษย์ลูกหาทั้งประเทศทั้งแผ่นดิน นะที่มีสติปัฏฐาน และได้คลุกคลีได้ ฟังธรรม อาจจะฟังธรรมได้ในลักษณะที่เป็นธรรมใบ้เพราะหลวงปู่ไม่เคยพูดภาษาไทยเลย นะตั้งแต่พบ ร่วมสมัยกับหลวงปู่ นะการเทศนาการโปรดธรรมะ นะต้องอาศัย สื่อ ซึ่งแสดงออกจากพฤติกรรมหลวงปู่ นะที่สอนในลักษณะรู้แล้วก็วาง มี แล้วก็ต้องให้ และจะเป็นอยู่อย่างนี้ จะเป็นอยู่อย่างนี้ในฉะนั้นนะผู้ปฏิบัติธรรมหรือลูกศิษย์หรือ คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายในรอบ นะการล่วงไปของหลวงปู่ เป็นปีที่ 9 ก็คือปีนี้พ.ศ. 2552 8 กันยายนนี้ก็จะครบบริบูรณ์ทางคณะนะผู้มีจิต กตัญญูหลวงปู่ตลอดจนครูบาอาจารย์ที่ ได้พำนักที่นี่นะซึ่งได้ดูแลสังขารหลวงปู่ นะแล้วก็ได้นำสติปัฏฐานหลวงปู่ แล้วก็นำเมตตาจากคณะลูกศิษย์ทั้งหลายได้นำปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายมาทำบุญที่นี่ก็ได้สร้าง นะถาวรวัตถุขึ้น เพื่อสืบศาสนาเป็นการ นะ นำส่วนกุศลจริงๆเพื่อจะเป็น นะ ขวัญและกำลังใจนะของผู้ปฏิบัติทั้งหลายจะได้เป็นแบบอย่างที่ดี นะดี นะก็คือดี แต่เลือกทางที่ดีก็คือดีหลวงปู่จะพูดอยู่เสมอว่าเจียเจียเนี่ยซึ่งแปลว่าดี นะส่วนมากท่านก็จะเขียนบันทึก นะเป็นภาษาเขมร อาจจะแปลความทั้งหลายก็ อาจจะเป็น คำพูดสั้นๆนะซึ่งมีความหมายก็ จะสรุปว่าดีแล้วที่ให้ทาน หรือดีแล้วนะที่ได้ทำดี ก็จะเป็นข้อความต่อเนื่องกันเป็นอย่างนั้นนะฉะนั้นก็ ขอฝาก ลูกหลานนะทั้งมาทั้งไปทั้งอยู่ นะก็ ให้เอาสติปัฏฐานของหลวงปู่ ให้เอาข้อวัดปฏิบัตินะซึ่ง มีดีอยู่แล้วก็คือศีลทานภาวนาตลอดจนหลักการประพฤติบำเพ็ญกุศล ศีลทานภาวนาต่างๆอย่าได้ขาดตกบกพร่องนะก็เชื่อว่าอานิสงส์ทานส่วนนี้หรือบารมีหลวงปู่คงจะไม่ทอดทิ้งพวกเรานะพระอริยสงฆ์ต่างๆพระโพธิสัตว์ต่างๆตลอดจนพระอรหันต์พระพุทธเจ้า ท่านไม่เคยทอดทิ้งพวกเรา สุดท้ายก็ขออนุโมทนาสาธุการกุศลผลทานที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้มา กราบนมัสการ หลวงปู่ด้วยศรัทธา โดยแสดงมุทิตาจิตในรอบ 9 ปีบริบูรณ์ก็คือปีนี้ ก็ขอถวายกุศลผลทานส่วนนี้เป็นมุทิตาเป็นกุศลให้กับหลวงปู่ และขอพรบารมีของหลวงปู่จงคุ้มครองปกป้อง นะขอให้ผลการทานการกุศลต่างๆที่พวกลูกได้กระทำไว้ จงส่งผล นะให้พวกลูกหลานทั้งหมด นะประสบแต่ความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติ นะสมความปรารถนาตั้งใจโดยไม่เหลือวิสัยด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สวงออยเตียนสรูลผู้ให้ทานความสุข หลวงปู่สวง พระอริยเจ้าผู้อยู่เหนือโลกเหนือสมมุติ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา อริยองสวงสัมปันโน ยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะอะหังนุกา